สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมอั๋นเองนะครับ วันนี้เรามียาริสเข้าใหม่หนึ่งคันผ่อนเพียงเดือนละ หกพัน บาท แล้วก็เครดิตดี ฟรีดาวน์ได้ออกได้ทุกอาชีพ แล้วก็ทั่วประเทศไทยเลยนะครับ สำหรับใครที่รายได้ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แล้วอยากมีรถใช้ในช่วงฤดูร้อนนี้ก็อันแนะนำเลยนะ ตัวนี้รถสวยเข้าใหม่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดอย่างเราดูจากตัวด้านหน้าเนี่ยจะเห็นจากไฟคือมันจะเป็นตัวลูกแก้ว อันนี้ก็แน่ชัดเลยว่าเป็นตัว G นะครับ รถเนี่ยจะเป็นตัวสีแดงเดิมๆ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือตัดต่อโครงสร้างไฟไหม้นะครับ หรือว่าไฟคอกอะไรพวกนี้คือไม่มีเลยนะครับ อันนี้ก็คือเราจะมีการรับประกันโครงสร้างอย่างชัดเจน ถ้าเกิดอย่างตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวโฉมก่อน Minor Change ซึ่งเราจะยังเรียกว่า เจ อี จี นะครับ ยาริสโฉมต่ำกว่าปี ยี่สิบ เนี่ย อันแนะนำอย่างหนึ่งว่าในกรณีที่เรากำลังจะเลือกซื้อเนี่ย ตัว E กับตัว G น่าจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะ หรืออาจจะเป็นตัว J ก็ได้ครับ อันนี้มันก็แล้วแต่ความชอบ แต่ถ้าเกิดเราต้องการมัลติมีเดียหรือรูปลักษณ์แห่งความที่มันเป็นตัวท็อป มันก็ต้องเลือกในระดับที่เป็นตัว E หรือตัว G ในส่วนของตัวแบบนี้นะครับ ส่วนตัดหมอกคู่ล่างเนี่ย อันนี้คือมีมาให้ มันจะมี daylight แยกสองชุดเห็นไหมฮะ กับตัวโคมหน้าเนี่ยคือในส่วนของเส้นตรงนี้ แล้วก็พอเวลาเราเปิดไฟหรี่ อันนี้คือมันจะขึ้น นี่คือ daylight อีกชุดหนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่กับตัวด้านนอกของโคมใหญ่ อันนี้เนี่ยอันขออนุญาตให้ดูในส่วนของใต้ฝากระโปรงหน้าตรงนี้กันนิดนึงครับ เครื่องยนต์จะเป็น หนึ่งจุดสอง นะฮะ ตรงนี้ก็คืออย่างที่เราเคยได้ยินแล้วก็ได้เห็นกันมาก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าเกิดอย่างตัวใหม่เนี่ยมันจะเป็นฝาเครื่องในอีกลักษณะหนึ่ง แต่ตัวนี้ก็อย่างที่ได้มีการเรียนให้ทราบ คือมันเป็นตัวก่อน Minor Change นะครับ เพราะนั้นอย่างตัวฝาเครื่องเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะยาวแนวยาวเหมือนเดิม แล้วก็แบ่งออกมาเป็นสี่สูบแบบนี้นะครับ ตัวไส้ในทุกอย่างเนี่ยคือเดิมหมด รถเนี่ยต้องบอกเลยนะฮะ สีแดงเนี่ยเป็นอีกสีหนึ่งที่ผู้หญิงหลายๆคนเนี่ยชอบ หรืออาจจะเป็นพี่ผู้ชายที่ถูกโฉลกกับรถสีแดงก็มีเหมือนกันนะครับ ตัวโครงสร้างซอกด้านนงด้านในทุกอย่างเดิมหมด เม็ดองเม็ดอาร์คนะฮะ ยานงยาแนว หัวนงหัวน็อต ไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสี ส่วนของการ maintenance เนี่ยมีการดูทั้งหมดแล้วเรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโช้คเนี่ย โช้คเนี่ยมีการถอดนะฮะ เพราะว่าสังเกตจากตัวเบ้าโช้คเนี่ยนะ ตรงนี้เขาก็น่าจะมีการ service ตามระยะ อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดา เพราะว่าอย่างของพวกนี้เนี่ยคือมันสามารถเปลี่ยนแล้วก็ maintenance ได้ นะครับอารมณ์อะไรก็ถือว่าไม่ได้แพงอะไรมากนะฮะส่วนถ้าเกิดยังเป็นตัวเครื่องเนี่ยอันนี้คือหัวใจสำคัญเลย เพราะว่าถ้าเกิดอย่างไส้ในมันมีปัญหาเนี่ยหรือว่าตัวกำลังอัดมันเสียเนี่ยนะครับมันจะไม่ได้เกิดจากตัวรายละเอียดด้านนอกแต่มันจะเกิดจากตัวรายละเอียดสำหรับไส้ในตัวเครื่องไอ้น้ำมันเครื่องเนี่ยอันเช็คมาตั้งแต่ช่วงต้นน้ำแล้วว่าถ้าเกิดอย่างเราดึงออกมาเนี่ยแล้วไม่มีน้ำมันเครื่องเนี่ยแสดงว่าตัวน้ำมันเครื่องแห้งแต่ถ้าเกิดในแต่ละคันเนี่ยเราเจอแบบนั้นปุ๊บเราจะไม่มีทางเอาเข้ามาเลยเพราะว่าอย่างหนึ่งเลยคือเราไม่รู้ว่ามันจอดแห้งเนี่ยมากี่วันกี่เดือนหรือกี่ปีหรือจอดมานานหรือยังเพราะนั้นตรงนี้เราจะไม่เสี่ยงกับในการเอารถแบบนั้นเข้ามาแต่ถ้าเกิดอย่างเราเห็นว่าอ่ะไม่ได้มีการปล่อยน้ำมันเครื่องแห้งรายละเอียดรอบนอกตัวโครงสร้างทุกอย่างเดิมแบบนี้เจอกันแน่นอนนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของตัวด้านหน้า อันสามารถอธิบาย ของรายละเอียดตรงนี้ได้ทั้งหมดนะครับเพราะว่าเราจะมีการเช็คมาตั้งแต่ตอนแรกแล้วก็ในอีกหนึ่ง step ที่สองเนี่ยมันจะเป็นในช่วงตอนล้างเพราะว่าอย่างพวกรถเนี่ยมันจะมีการลองสามขาขึ้นไม่แรงถูกต้องไหมครับแล้วก็จะมีการถอดกรองอากาศถอดแบตเตอรี่ตัวช่วงล่างอะไรพวกนี้เราก็มีการดูใน step ตอนตอนตอนล้างทีเดียวได้หมดเลยนะครับส่วนด้านข้างเนี่ยก็จะมีการเก็บรายละเอียดปรับสภาพเก็บความสวยงามทุกอย่างเรียบร้อยนะครับสีเนี่ยถ้าเกิดอย่างเราดูเนี่ยมันมีการเก็บมาแบบไม่เรียบร้อยมันจะแดงแบบไม่สม่ำเสมอกันนะครับอันอยากให้สังเกตไม่ว่าจะเป็นในตำแหน่งของแก้มด้านข้างก็ดีหรือประตูบานหน้าบานหลังก็ดีนะครับคราวนี้เนี่ยสำหรับตัว G เนี่ยมันจะได้มาเป็นตัวล้อแม็กอลลอย เป็นแม็กอลลอยนะคุณผู้ชม นะครับแล้วก็ตัวยางเนี่ยเดี๋ยวนี้จะมีการเปลี่ยนยางให้ใหม่แต่ถ้าเกิดอย่างเราดูอยู่ตอนนี้ยางดอกเหลือเยอะใช้นี่อีกยาวๆเหมือนกันนะฮะแต่ถ้าเกิดซีเรียสอันนี้เราก็สามารถปรับเปลี่ยนเป็นตัวปียี่สิบห้าให้ได้ตรงนี้คือเราไม่ต้องมาซีเรียสอะไรกับมันเยอะนะครับเน้นก่อนว่าชอบหรือไม่สำหรับยาริสตัวโฉมนี้แล้วก็เป็นสีแดงแบบนี้นะครับส่วนตัวฟิล์มเนี่ยจะมีการติดมาแล้วทั้งหมดกับกระจกทุกบานแล้วก็ฝั่งซ้ายฝั่งขวามือก็จะเป็นตัวคิ้วกันศาสตร์ติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยส่วนในตำแหน่งของไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ตรงกระจกมองข้าง นะครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถคราวนี้ถ้าเกิดอย่างเราดูในตำแหน่งของหลังคาด้านบนเนี่ยมันจะมีช่วงโค้งเว้าเห็นไหมฮะยาริสเนี่ยคือมันจะออกแบบมาแบบนี้ นะครับมันจะเป็นเหมือนรอยบุ๋มถ้าเกิดเราดูจากในตำแหน่งไกลๆนะจะมีรอยบุ๋มอยู่ประมาณสักสองช่องสำหรับในตำแหน่งตัวหลังคามันจะเป็นความโค้งเว้าที่รถได้มีการออกแบบมาตั้งแต่ตอนแรกอันนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของไดโรแอร์ไดมิกการรับลมการต้านลมอะไรต่างๆนานาแต่ของเดิมเนี่ยมันต้องเป็นแบบนี้ไม่ได้มีการ slope เป็นเหมือนกับตัวกระดองเต่าแบบนั้นคือมันจะไม่ใช่นะครับแล้วก็อันขออนุญาตให้ดูตัวซอกด้านในฝั่งนี้นิดนึงครับ องศาในการเปิดประตูเนี่ยกว้าง แต่ใช้ดูตำแหน่งตรงนี้ก่อน สามเหลี่ยมเนี่ยเป็นอะไรที่แบบปราบเซียนมากนะ ถ้าเกิดรถไม่สวยอ่ะ นี่เห็นไหมฮะ เม็ดองเม็ดอาร์คเดิมหมด เว้นระยะช่องไฟสวยงามนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวของเดิมเลย มาแบบไหนคือสวยแบบนั้น ออกมือหนึ่งมายังไง คือได้รถสภาพเทียบเคียงกับมือหนึ่งแน่นอนนะครับ แผ่นพงแผ่นเพจทุกอย่างอยู่ครบ แล้วบุวันเดือนปีอย่างชัดเจนนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของตัวโฉมก่อน minor change นะ แล้วก็สำหรับในตำแหน่งตอนที่สองเนี่ย รถอีโก้คาร์ในสเต็ปแบบห้าประตูเนี่ย ประตูบานหลังเนี่ยคือมันจะเล็กกว่าตัวประตูบานหน้า เพราะนั้นในเรื่องขององศาในการเปิดเนี่ยมันจะเกือบ เก้าสิบ แต่ก็ไม่ถึง เก้าสิบ ถ้าเกิดอย่างเราดันสุดเนี่ยมันก็อยู่ในลักษณะประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดเราปล่อยให้มันเป็นในสลักล็อกก็จะอยู่ในตำแหน่งองศาประมาณนี้ คราวนี้เดี๋ยวลองขึ้นไปนั่งให้ดูนะครับ ในตำแหน่งตอนหน้าเนี่ยคือยังไม่ได้มีการปรับนะคุณผู้ชม แต่จะนั่งในตำแหน่งตอนนี้ให้ดูก่อนนิดหนึ่ง ถ้าเกิดเป็นในรถเก๋งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นซีดานหรือแฮชแบ็กเนี่ย ตัวเบาะตอนหลังเนี่ยคือมันปรับให้มันเอนลงไปกว่านี้คือไม่ได้ ถูกต้องไหมครับ เพราะนั้นอย่างในกรณีที่เราขึ้นมานั่งอันสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตร ถ้าเกิดถามว่านั่งแบบนี้ถือว่าสบายยังถือว่าสบายแล้ว แต่ยังสบายไม่ถึงที่สุด ถ้าเกิดต้องการที่จะงีบหรือว่าพักผ่อนในการเดินทางไปด้วย ไม่ว่าเราจะนั่งไปกับเพื่อน หรือนั่งไปคนในครอบครัว ต้องเอนตัวลงมาอีกนิดนึง เพื่อให้ศีรษะโดนกับพนักพิงด้านบนตรงนี้ ถ้าเกิดอย่างนี้คือโอเคเลยสบายๆเลย อาจจะมีเอียงคอบ้างเล็กน้อย อาจจะเอียงมาฝั่งนี้บ้างเล็กน้อยอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดอย่างตัวเบาะเนี่ยมันจะได้มาเป็นตัวเบาะเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ แต่สังเกตอย่างหนึ่งที่เห็นได้เลยว่าอันนี้สวยนะ ก็คือผ้าหลังคาด้านบนเนี่ยมันจะเป็นสีดำ แล้วก็ตัวมือหนทุกบานในตำแหน่งบนเพดานจะมีมาให้ทั้งหมดนะครับ ส่วนในตำแหน่งของที่พักแขนตรงกลางในตำแหน่งตอนหลังเนี่ยคือจะไม่มี เพราะว่าอย่างตัวเบาะตัวเนี้ยคือมันจะเป็นตัวเบาะแยก นึกภาพออกไหมฮะ เป็นหกสิบต่อสี่สิบ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวลองพับให้ดูนะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นในตำแหน่งของตัวด้านในนะครับ ถ้าเกิดอย่างนั้นไปนั่งอยู่ในตำแหน่งตรงกลางเนี่ย อันนี้ก็คือสามารถนั่งได้เหมือนกัน แต่ก็เหมือนกับตัวรถรุ่นอื่นที่เราได้ดูกันไปก่อนหน้าคลิปนี้ นั่นก็คือมันจะมีระดับความสูงจากตัวด้านซ้ายด้านขวามือขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้าง สำหรับตัวด้านหลังเนี่ย ไฟท้าย ไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับ แล้วก็จะมีตัวสปอยเลอร์นะในตำแหน่งด้านบนตรงนี้ เสาอากาศก็จะเป็นแบบครีบฉลามนะครับ ส่วนไฟเบรกตรงที่สามเนี่ยจะฝังอยู่กับภายในตัวรถ อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของไม่ได้อยู่ในส่วนของตัวสปอยเลอร์นะครับ แล้วก็กาบฝาท้ายจะเป็นตัวสีดำ piano black คราวนี้ถ้าเกิดอย่างยาริสตัว G เนี่ยมันเป็นก่อน minor change เนี่ยสังเกตได้เลยว่ากล้องมองหลังยังไม่มี นะครับ แต่มันจะมาทดแทนด้วยตัวเซ็นเซอร์ถอยหลังสองจุด เพราะนั้นอันนี้อันเลยมีการแนะนำในเรื่องตัวการสังเกตเห็นไหมฮะ เดี๋ยวขออนุญาตปลดล็อกตัวรถก่อนนะครับ เราต้องมีการสังเกตในส่วนของตรงนี้นิดนึงเพราะว่ายาริสเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่ามันมีการผลิตออกมาเนี่ยหลายโฉม อาจจะเป็นในรูปลักษณะเดียวกันนะครับ แต่ก็อาจจะแตกต่างกันในเรื่องตัวออปชั่น ส่วนถ้าเกิดอย่างกล้องหลังตรงเนี้ยอันนี้มันจะเป็นการติดเพิ่ม อันนี้จะเป็นการติดเพิ่มเติม ไม่ใช่ของเดิมติดมาให้กับตัวรถนะครับ ซึ่งถ้าเกิดอย่างมันมีแบบนี้ปุ๊บ อันก็ต้องมาดูกับตัวรถอีกทีว่ามันใช้งานได้จริงหรือไม่ ถ้าเกิดอย่างมันใช้งานไม่ได้เดี๋ยวนี้อาจจะมีการแก้ไขให้นะครับ ส่วนซอกด้านธงด้านท้าย ทุกอย่างเดิมหมดนะฮะ หัวน็อตไม่มีรอยขยับ มันจะเป็นแดงออกแบบทึบๆ แต่มันไม่ใช่เป็นตัวสีเงา เพราะว่าอย่างพวกนี้เนี่ยคือมันไม่ได้มีการเคลือบแลกกงแลกเกอร์อะไร มันเป็นตัวสีด้านๆแห้งๆเดิมๆเลยนะครับ แล้วก็ใต้แผ่นกันรองนี่นะคุณผู้ชมครับสำหรับโฉมนี้ยางอะไหล่สำรองไม่มีแล้ว จะเป็นที่ปะยางฉุกเฉินมาให้แบบนี้ นี่นะ ถ้าเกิดอย่างตัวเก่าหน้านี้ตัวเก่าก่อนหน้านี้จะมีเป็นยางอะไหล่สำรองมาให้ แต่ถ้าเกิดอย่างตัวโฉมเนี่ยคือจะไม่มีแล้วนะครับ ส่วนถ้าเกิดอย่างตัวถาดกันรองด้านบนเนี่ยอันนี้คือเอาออกได้ มันจะเป็นสลักล็อก ใช้เชือกล็อกนะฮะแค่นี้เอง ส่วนในตำแหน่งของตัวเบาะเนี่ย เบาะในตำแหน่งตอนที่สองเนี่ยมันจะเป็นตัวแบ่งครึ่งแบบนี้ เห็นไหมฮะ อันนี้เอาออกได้นะอ่ะเดี๋ยวลองออกให้ดู มันจะเป็นตัวแค่สลักล็อก ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้ก็ถอดเก็บแล้วก็ห่อฟิล์มไว้ที่บ้านก็ได้ ถ้าเกิดอย่างตัวเบาะเนี่ยเดี๋ยวจะลองพับตรงด้านในให้ดูนะ ฝั่งนี้
ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้ส่งฟรีทั่วไทย
สลักล็อกมันนะฮะไม่ใช่ตรงนี้นะ อันนี้ไว้ตัวล็อก belt สลักล็อกมันจะอยู่ตรงนี้ มันจะเป็นตัวสลักกดอยู่ตรงนี้เนี่ยนะ อ่ะเรากดหนึ่งที แล้วมันก็จะดันลงมาแบบนี้ได้เลย นี่อยู่ตรงนี้นะฮะในตำแหน่งตัวเสาท้ายนะครับเผื่อคุณผู้ชมไม่เห็นนะอันก็เลยต้องเอาถาดกันรองออก ฝั่งนู้นก็มีเหมือนกันจะเป็นตัวปุ่มกดนะครับ หลายท่านเนี่ยอ่านด้วยก็ตามนะ บางทีก็อาจจะมีการดึงตรงนี้บ้าง แต่อันนี้คือมันไม่ใช่ อันนี้มันจะเป็นตัวล็อก belt นะครับ ถ้าเกิดเราจะเอาเบาะพับเนี่ย จะเป็นอยู่ในตำแหน่งด้านในมันจะเป็นตัวสลักล็อกนี่เป็นล็อกยึดแบบนี้ อันนี้คือสามารถพับเก็บตัวเบาะได้นะฮะหรือไม่งั้นเนี่ยให้ลองสังเกตว่าอย่างบางตัวเนี่ยมันจะเป็นตัวเบาะติดกัน แล้วมีการแบ่งแยกออกมาเป็น หกสิบต่อสี่สิบ อันนี้ก็คือตัวเบาะสามารถพับเก็บได้นะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นด้านนอกของตัวรถทั้งหมด โฉมก่อน Minor Change แต่เป็นในส่วนของตัวปี สิบแปด และได้มาเป็นแบบตัวท็อปนี้อันว่าผ่อนเดือนละ หกพัน เนี่ยหลายๆ คนน่าจะชอบ ไม่ว่าจะเป็นทั้งหญิงทั้งชายหรืออาชีพส่วนใดก็ตามในประเทศไทยแห่งนี้ น่าจะถูกใจสำหรับตัวนี้กันเยอะนะครับ แต่ขอเน้นย้ำเลยนะว่าเครดิตดีฟรีดาวน์ยังไม่จบ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันต่อไปกันเลยครับ
ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้อนุมัติไวภายในหนึ่งชั่วโมง
ยื่นเรื่องก็ไม่นานอนุมัติเลยค่ะ
อ๋อ มาดูด้านในกันบ้างนะครับสำหรับโฉมนี้นะ สิ่งที่เด่นๆเลยในอันดับแรกต้องพูด นั่นก็คือจะเป็นในส่วนของระบบความปลอดภัย Airbag เนี่ยจะมีให้ทั้งหมดนะสำหรับด้านในเนี่ยคือเจ็ดใบด้วยกันนะครับ แล้วก็ตำแหน่งของคอนโซลด้านหน้าเนี่ยก็คือจะเป็นตัวสีดำด้าน มีเก๊ะเก็บของหนึ่งช่องอยู่ในตำแหน่งคอนโซลฝั่งซ้ายมือในด้านนี้เหมือนกับตัวรถทั่วไปนะครับคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดอย่างเครื่องเล่นเนี่ย ทำไมมันถึงไม่ใช่เป็นตัวจอทัชสกรีน ก็อย่างนั้นได้มีการเรียนให้ทราบโดยแบบเบื้องต้นว่า มันจะเป็นตัวโฉมก่อนที่เราจะไปเรียกในชื่อว่า Mid Entry และก็ตัว High เพราะนั้นอย่างตัวนี้คือจะเป็นอักษรตัวเดียวนั่นคืออยู่ในช่วง J E และ G นะครับ เพราะนั้นอย่างเครื่องเล่นมันก็เลยจะเป็นแบบอนาล็อกอยู่ แต่สิ่งที่มันสามารถ sync ได้ก็คือจะเป็นตัวบลูทูธอันนี้คือต่อโทรศัพท์ได้ กดรับกดวางจากตัวนี้ได้เลย แล้วก็จะมีการเพิ่มไอ้นี่มาให้นะครับ เป็น ยู เอส บี แล้วก็ตัว เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะ ส่วนระบบปรับอากาศเนี่ยอันนี้เราเห็นกันบ่อยแล้ว ตัว E ก็มีก็คือจะเป็นแอร์แบบออโต้ อันนี้อันว่าดีนะ เพราะว่าอย่างช่วงนี้คือมันเข้าฤดูร้อนแล้ว ถ้าเกิดอย่างเข้าฤดูร้อนเนี่ยอันว่าเนี่ยแอร์เนี่ยถ้าเกิดเราใช้เนี่ยและแอร์ไม่เย็นเนี่ยโอ้โหเป็นอะไรที่แบบเครียดและน่าหงุดหงิดน่าโมโหมากนะครับ ส่วนถัดลงมาด้านใต้เนี่ยอันนี้ไม่มีอะไรก็จะเป็นตัวช่องวางแก้วน้ำสองช่องใหญ่แบบนี้ แล้วก็ตัวเกียร์จะให้มาเป็นแบบออโต้ขั้นบันได ก็จะมีเป็นตัวเกียร์ S ก็คือตัวเกียร์สปอร์ต แล้วก็จะเป็นตัวเกียร์ B เกียร์ B นี่ในลักษณะการใช้งานเนี่ยก็จะเหมือนกับตัวเกียร์ low นะครับ ส่วนเซ็นเซอร์เนี่ยเราสามารถกดเปิดกดปิดได้นะสำหรับตัว parking อยู่ในตำแหน่งฝั่งขวามือ คราวนี้ถ้าเกิดอย่างพวงมาลัยเนี่ยจะให้มาเป็นแบบ multi แต่นี้คือมันจะไม่ได้แยกอะไรออกมาเยอะนะครับ หมายความว่าฝั่งซ้ายมือเนี่ยก็มัลติมีเดีย ฝั่งขวามือนี่ก็มัลติมีเดียนะ เพราะว่ากดรับกดวางมันก็จะมีการใส่มาเพิ่ม ที่เหลือก็ปุ่มสุดท้ายใช้แค่ control ง่ายๆเลย ไม่มีอะไรซับซ้อนเยอะสำหรับตัวรถยาริสหนึ่งคันเนี่ยนะ อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนตัวด้านในทั้งหมด อ้ออันลืมบอกเลขไมล์ คันนี้เลขไมล์นะคุณผู้ชมครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยสิบสอง กิโลนะสำหรับรถปี สิบแปด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า รถอายุ เจ็ด ปี ใช้งานไปแสนหนึ่งนะ ก็ถือว่าค่าเฉลี่ยต่อปีเนี่ยไม่ได้เยอะมาก แล้วก็ในเรื่องตัวอัตราการสิ้นเปลืองถือว่าทำได้ดีมากสำหรับตัวรถอีโคคาร์ในแบรนด์โตโยต้าเดี๋ยวเราไปสู่กันหน้ารถแล้วก็บอกราคายาริสสีแดงคันนี้กันอีกทีหนึ่งไปกันเลยครับ ยกระดับรถยนต์มือสอง โชว์รูมมาตรฐานรถสภาพเกรดพรีเมียม เพราะที่นี่ปฏิพัทธ์ออโต้ยืนหนึ่งเรื่องรถสวย จบกันไปอีกคันนะฮะสำหรับยาริสแดงนะครับ จะถูกจะแพงก็ขอแดงไว้ก่อนสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังดูรถเก๋งที่จะออกในช่วงฤดูร้อนแบบนี้ นี่ก็ถือว่าเป็นอีกคันหนึ่งที่แดงแบบร้อนแรง และก็มาพร้อมกับในราคาเพียงแค่ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทผ่อนเดือนละ หกพัน ต่อสัญญานะครับ ถ้าเกิดคนซื้อเครดิตดีตัวนี้ ก็เราจะใช้ประโยคที่เรียกว่าฟรีดาวน์หรือใช้เงินออกรถศูนย์บาทเท่านั้นสำหรับคุณผู้ชมที่ดูอยู่สนใจยาริสสีแดงคันนี้นะครับ เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือว่าจะเป็นตัว ไอ ดี ไลน์ แอดไลน์ปฏิพัทธ์ออโต้ติดต่อมาหลังไมค์พูดคุยกันได้เลย มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน มีบริการจัดส่งตัวรถทั่วประเทศไทย ถ้าเกิดชอบถูกใจแบบไหน ติดต่อมาหลังไมค์ตอนนี้ได้ทันทีเลย และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ